จากสภาพบ้านเก่าที่ทรุดโทรมจนแทบไม่เหลือความเป็นบ้านและไม่สามารถอาศัยอยู่ได้ต่อไป จึงเป็นที่มาของโครงการปรับสภาพแวดล้อมและสิ่งอำนวยความสะดวกของผู้สูงอายุให้เหมาะสมและปลอดภัยของทางสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอ่างทอง ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อช่วยเหลือผู้ยากไร้ผู้สูงอายุผู้ยากจนในจังหวัดอ่างทอง ให้ได้มีบ้านอยู่อาศัยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โดยทางสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอ่างทองได้มีหนังสือถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดอ่างทอง เพื่อขอรับการสนับสนุนโครงการปรับสภาพแวดล้อมและสิ่งอำนวยความสะดวกของผู้สูงอายุให้เหมาะสมและปลอดภัย โดยให้ทางองค์การบริหารส่วนตำบลยี่ล้นจัดทำประชาคมกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ เพื่อให้ความช่วยเหลือก่อนหลัง โดยยึดถือคนที่เดือดร้อนที่สุด ให้ได้รับการเยียวยาโดยเร่งด่วนตามนโยบายของทางรัฐบาล ที่ต้องการให้แต่ละครอบครัวได้ช่วยเหลือตัวเอง และหน่วยงานภาครัฐช่วยเติมเต็มเพื่อสามารถเดินไปด้วยกันอย่างมีความสุข
ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทางพัฒนาสังคมและความสังคมมนุษย์ของจังหวัดอ่างทองนะครับ ที่ให้การสนับสนุนงบประมาณในการซ่อมสร้างบ้านให้แก่นายขนองพงพิกุลและก็นางเปยพงโพนะครับ ซึ่งอยู่บ้านเลขที่ ห้าสิบสี่ทับสองหมู่สามตำบลยี่ล้นของเรานะครับ และก็เป็นที่น่ายินดีมากเพราะว่าเรานั้นได้ขึ้นทะเบียนมาหลายเที่ยวแล้ว แต่ยังไม่ประสบความสำเร็จก็มาประสบความสำเร็จปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งเราเองนั้นก็ได้รับสนับสนุนงบประมาณจากพมจมาจำนวน สี่หมื่น บาท และเราก็ได้ให้ทางอบตยี่ล้นซึ่งมีเจ้าหน้าที่ของเราได้มาดำเนินการ ซ่อมสร้างแล้วก็ปลูกให้ใหม่นะครับ ซึ่งทางเจ้าของบ้านนั้นก็มีความยินดีอย่างยิ่ง
บ้านใหม่ที่สร้างนี้เป็นบ้านของนางเปรยพงโพ อายุ เจ็ดสิบสี่ ปี อยู่บ้านเลขที่ ห้าสิบสี่ทับสอง หมู่ที่สาม ตำบลยี่ล้น อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง ก่อสร้างด้วยอิฐฉาบปูน โดยใช้แรงงานจากองค์การบริหารส่วนตำบลยี่ล้น และผู้นำท้องถิ่น มาร่วมกันสร้างบ้านให้ บ้านหลังนี้อยู่ด้วยกันสามคน มีนางเปรย สามีและหลานชาย ซึ่งนางเปรยและครอบครัวประกอบอาชีพทำข้าวแตนตากแห้งส่งจำหน่ายให้กับร้านของฝากที่จังหวัดระยอง เพื่อนำไปแปรรูปเป็นของฝาก ซึ่งช่วงนี้มีการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้ไม่สามารถส่งข้าวแตนไปขายได้ จึงมีเพียงเงินผู้สูงอายุของตนเองเดือนละ เจ็ดร้อย บาท และบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สามร้อย บาท ส่วนสามีนายขนองพวงมะลิ ได้เงินผู้สูงอายุ หกร้อย บาท และเบี้ยยังชีพ สามร้อย บาท เป็นรายได้หลัก ซึ่งบ้านหลังนี้ทางสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอ่างทอง ได้ประชาสัมพันธ์โครงการปรับสภาพแวดล้อม และสิ่งอำนวยความสะดวกของผู้สูงอายุให้เหมาะสมและปลอดภัย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้สูงอายุดำรงชีวิตในที่อยู่อาศัยนั้นได้สะดวกเหมาะสม ปลอดภัย และมีสุขอนามัยจากการปรับปรุงซ่อมแซมเปลี่ยนแปลง หรือดัดแปลงที่อยู่อาศัย ซ่อมแซมบ้านโดยจำเป็น ต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงโครงสร้าง โดยมีงบประมาณ สี่หมื่น บาท และสร้างเสร็จสามารถเข้าอยู่อาศัยได้ นับได้ว่าโครงการปรับสภาพแวดล้อมและสิ่งอำนวยความสะดวกของผู้สูงอายุให้เหมาะสมและปลอดภัย เป็นการให้ความช่วยเหลือราษฎรที่ยากไร้ และประสบความเดือดร้อน ด้านที่อยู่อาศัย ได้มีที่อยู่อาศัยที่มั่นคงถาวร และได้รับความปลอดภัย อย่างน้อยเป็นการขจัดความเหลื่อมล้ำทางสังคมในยุคนี้ ในยุคคนไทยไม่ทิ้งกัน
เมื่อก่อนที่จะได้บ้านหลังนี้ผมอยู่บ้านหลังเก่ามันเป็นเพิงหมาแหง่น มันรั่วทรุดโทรมรั่วทั้งหลังเลยครับ ฝนตกฟ้าร้องก็ ต้องลำบากต้องไปขยับ หลบทางโน้นหลบทางนี้ กันได้แต่แดดฝนกันไม่ได้เลยครับ ลำบากลำบนเหลือเกิน อาชีพผมก็ทำข้าวตังครับ มันไม่แน่นอน ยิ่งมาประทบโควิดอย่างนี้ด้วยนะขายก็ลำบาก แม่ค้าเขาก็ไม่รับ มันขายไม่ออกตอนนี้ก็กระทบโควิดจริงๆไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรกันเลยครับทำก็ขายไม่ได้ ผมต้องขอขอบคุณพพพมจ จังหวัดอ่างทองเป็นอย่างสูงที่ได้ เมตตาปราณีมาสร้างบ้านให้ผม ได้เป็นที่อยู่อาศัยหลบแดดหลบฝนได้อย่างสบาย